คุณเคยสังเกตไหมว่าผู้สูงอายุหลายคนที่เรารัก มักพูดว่าแค่อยากกินของอร่อยแค่นิดเดียวคงไม่เป็นไรหรอก แต่รู้ไหมว่า แค่เนื้อปิ้งย่างบางชนิดแค่ชิ้นเดียว อาจเป็นจุดเริ่มต้นของโรคร้ายแรง ที่ค่อยๆทำลายสุขภาพลงทุกวันแบบไม่รู้ตัว คลิปนี้จะพาคุณไปรู้จักกับ 5 ชนิดของเนื้อย่างที่หลายคนคิดว่า แค่อร่อยอร่อยไม่มีอะไร แต่จริงๆ แล้วมันแฝงไปด้วยอันตรายที่รุนแรง โดยเฉพาะกับผู้สูงอายุที่ระบบร่างกายเริ่มเปราะบาง อาจนำไปสู่ภาวะหัวใจวาย ไตวาย หรือแม้แต่มะเร็ง อย่าให้แค่มื้ออร่อย กลายเป็นมื้อสุดท้ายของคนที่คุณรัก ก่อนที่เราจะไปดูว่าเนื้อชนิดไหนอันตราย อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เพื่อส่งต่อความรู้ดีๆ ให้กับคนในครอบครัว และถ้าคุณรักสุขภาพของพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เลยครับ เพราะเราจะมีเคล็ดลับสุขภาพดีแบบเข้าใจง่าย มาฝากเป็นประจำทุกสัปดาห์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญ ที่อาจช่วยชีวิตคนที่คุณรักไว้ได้ทันเวลา เมื่อพูดถึงปิ้งย่าง ใครๆก็ต้องน้ำลายไหล โดยเฉพาะเวลาเนื้อช่ำๆสุกกำลังดี กลิ่นหอมลอยมาเตะจมูก ใครจะไปอดใจไหว แต่คุณรู้ไหมว่าสำหรับผู้สูงอายุ การกินเนื้อย่างบางชนิด อาจไม่ใช่เรื่องของรสชาติอีกต่อไป แต่คือการเสี่ยงชีวิตแบบไม่รู้ตัว เพราะร่างกายผู้สูงอายุมีการเปลี่ยนแปลงในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นระบบย่อยอาหารที่ช้าลง ระบบเผาผลาญที่ลดลง หรือแม้แต่ภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอลง เนื้อย่างบางประเภทที่เคยกินได้สบายๆในวัยหนุ่มสาว กลับกลายเป็นตัวจุดชนวนให้เกิดปัญหาสุขภาพรุมเร้าในวัยชรา ยิ่งไปกว่านั้น วิธีการปรุงเนื้อปิ้งย่าง เช่นการใช้ไฟแรง การเผาไหม้จนดำ การหมักด้วยเครื่องปรุงรสจัด ล้วนแล้วแต่สร้างสารพิษ สารก่อมะเร็ง และไขมันอิ่มตัวที่เป็นอันตรายต่อหัวใจและหลอดเลือด ดังนั้นคลิปนี้จะเปิดเผย 5 ชนิดของเนื้อปิ้งย่างที่ผู้สูงอายุไม่ควรแตะ ไม่ใช่แค่ไม่ดีต่อสุขภาพ แต่บางอย่างอาจถึงขั้นอันตรายถึงชีวิต อย่าเลื่อนผ่านคลิปนี้ เพราะความรู้เล็กน้อยในวันนี้อาจช่วยปกป้องสุขภาพคนที่คุณรักไปอีกนานแสนนาน
หัวข้อที่ 1 เบคอนย่าง หรือเบคอนกริล ไขมันสูง โซเดียมจัด จุดเริ่มต้นของโรคร้าย ทำไมผู้สูงอายุถึงนิยมกินเบคอน เบคอนถือเป็นหนึ่งในเนื้อที่หลายคนชื่นชอบ โดยเฉพาะเวลาย่างบนเตาร้อนๆจนกรอบ หอมฉุน กรอบนอกนุ่มใน และมีรสชาติกลมกล่อม เค็ม มัน ชวนให้เจริญอาหาร ยิ่งกินกับข้าวเหนียวร้อนๆ หรือจิ้มน้ำจิ้มแจ่วยิ่งเพิ่มความอร่อยหลายเท่า แม้กระทั่งผู้สูงอายุหลายคนก็มักชอบกินเบคอน เพราะเคี้ยวง่าย รสชาติเข้มข้น และไม่เหนียวเหมือนเนื้อแดง ซึ่งทำให้รู้สึกว่าเป็นเนื้อที่กินง่าย ไม่ต้องออกแรงเคี้ยวมาก แต่ในความอร่อยกลับซ่อนอันตรายร้ายแรงไว้แบบเงียบๆ อันตรายที่ซ่อนอยู่ในเบคอนย่าง 1. ไขมันอิ่มตัวสูง เบคอนส่วนใหญ่ทำจากเนื้อหมูที่มีไขมันแทรกเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะส่วนท้องหมูหรือหมูสามชั้น ซึ่งเป็นแหล่งไขมันอิ่มตัวชั้นดี ไขมันอิ่มตัวเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ระดับคอเลสเตอรอลชนิดร้ายในเลือดพุ่งสูง และเมื่อสะสมในร่างกายมากเกินไป จะกลายเป็นต้นเหตุของโรคหัวใจและหลอดเลือด เส้นเลือดตีบหรืออุดตัน ความดันโลหิตสูง เสี่ยงต่อการเกิดภาวะหัวใจวายเฉียบพลัน สำหรับผู้สูงอายุที่หลอดเลือดเริ่มแข็ง หรือมีภาวะไขมันในเลือดสูงอยู่แล้ว เบคอนย่างจึงเท่ากับระเบิดเวลาที่พร้อมระเบิดได้ทุกเมื่อ 2. โซเดียมสูงเกินขีดจำกัด เบคอนทุกแผ่นผ่านกระบวนการแปรรูป ซึ่งมักใช้เกลือในปริมาณสูง เพื่อหมักให้เนื้อมีรสชาติ และยืดอายุการเก็บรักษา ในเบคอนเพียง 2 แผ่นเล็กๆ อาจมีโซเดียมมากกว่า 300-400 มิลลิกรัม ซึ่งเท่ากับ 15-20% ของปริมาณโซเดียมที่แนะนำต่อวันสำหรับผู้สูงอายุ หากบริโภคต่อเนื่อง โซเดียมเหล่านี้จะส่งผลให้ความดันโลหิตพุ่งสูงอย่างรวดเร็ว ไตทำงานหนักมากขึ้น เสี่ยงต่อไตวายเรื้อรัง มีโอกาสเกิดภาวะบวมน้ำ มือบวม เท้าบวมได้ 3. ไนไตรท์และไนเตรต สารกันเสียที่เสี่ยงก่อมะเร็ง เบคอนจำนวนมากใช้สารไนไตรท์หรือโซเดียมไนไตรท์และไนเตรตเพื่อรักษาสีแดงของเนื้อให้ดูสด น่ากิน และช่วยป้องกันแบคทีเรีย แต่เมื่อผ่านการย่างด้วยความร้อนสูง สารพวกนี้จะเปลี่ยนสภาพเป็นไนโตรแซมีน ซึ่งเป็นสารที่องค์การอนามัยโลกหรือ WHO จัดให้เป็นสารก่อมะเร็งในมนุษย์ โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ระบบภูมิคุ้มกันเริ่มอ่อนแอ จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นในการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งตับอ่อน 4. การย่างจนไหม จนไหม แหล่งรวมของสารพิษ หลายคนชอบเบคอนแบบกรอบเกรียม ซึ่งต้องย่างด้วยไฟแรงจนไหม้เกรียม แต่รู้ไหมว่า เนื้อที่ไหม้จนดำเหล่านี้มีสารพิษชื่อว่า Heterocyclic Amine หรือ HCA และ Polycyclic Aromatic Hydrocarbon หรือ PAHA ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งที่เกิดจากปฏิกิริยาเคมีระหว่างกรดอะมิโน โปรตีน และน้ำตาลเมื่อโดนความร้อนสูง ผู้สูงอายุที่บริโภคอาหารประเภทนี้บ่อยๆ จะสะสมสารพิษในร่างกายแบบช้าๆ และเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งช่องปาก มะเร็งตับ ภาวะตับอักเสบจากสารพิษด้วย สรุปทำไมเบคอนย่างควรอยู่ให้ห่างจากจานของผู้สูงอายุ เบคอนย่างไม่ใช่แค่ของมันๆเค็มๆ แต่คือกับดักความตายที่หอมหวานสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะ เพราะมันรวมเอาอันตรายถึง 4 ด้านเข้าไว้ในชิ้นเดียว ได้แก่ ไขมันอิ่มตัวสูง โซเดียมจัด สารกันเสียก่อมะเร็ง และสารพิษจากการย่างไหม การลดหรือเลี่ยงเบคอนในมื้อปิ้งย่าง จึงเป็นการปกป้องคนที่คุณรักจากโรคร้าย และช่วยให้ท่านมีสุขภาพดีอยู่กับคุณไปได้นานยิ่งขึ้น
หัวข้อที่ 2 ไส้กรอกย่าง เนื้อแปรรูปแฝงพิษร้าย ทำไมไส้กรอกย่างถึงเป็นเมนูยอดฮิต ไส้กรอกย่างเป็นหนึ่งในของโปรดของคนทุกวัย เพราะกินง่าย เคี้ยวง่าย รสชาติเข้มข้น หอมกลิ่นควันไม้เมื่อถูกย่างบนเตาร้อนๆ โดยเฉพาะไส้กรอกหมูย่าง หรือไส้กรอกเยอรมัน ที่นิยมขายตามตลาดนัด ร้านริมทาง และในงานบุญงานวัดต่างๆ ซึ่งผู้สูงอายุก็มักจะหลงรักรสชาติและกลิ่นหอมของมันเช่นกัน แต่น่าเสียดายที่สิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความอร่อยของไส้กรอก คือภัยเงียบที่รุนแรงต่อร่างกายของผู้สูงอายุอย่างมาก โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาเรื่องหัวใจ ความดัน ไต และระบบย่อยอาหาร อันตรายซ่อนเร้นในไส้กรอกย่าง 1. เนื้อแปรรูปอัดแน่นด้วยสารเติมแต่ง ไส้กรอกเป็นเนื้อแปรรูป 100% โดยกระบวนการผลิตจะนำเศษเนื้อหมูหรือเนื้อไก่บด รวมกับไขมัน เครื่องเทศ แป้ง ผงปรุงรส และสารกันเสีย กระบวนการนี้ทำให้ไส้กรอกมีส่วนประกอบของ สารไนไตรท์ที่ใช้ในการรักษาสี โมโนโซเดียมกลูตาเมต เพื่อเพิ่มรสชาติ ฟอสเฟต เพื่อให้เนื้อเด้งและยืดอายุสินค้า ผู้สูงอายุที่รับสารเหล่านี้เข้าสู่ร่างกายบ่อยๆ อาจทำให้ตับและไตทำงานหนัก เสี่ยงเกิดภาวะพิษสะสม และอาจนำไปสู่ไตเสื่อม หรือตับอักเสบโดยไม่รู้ตัว 2. โซเดียมในระดับอันตรายต่อหัวใจและไต ไส้กรอกมีโซเดียมสูงมาก เพราะต้องใช้ในการหมักเนื้อและเพิ่มรสเค็ม โดยไส้กรอก1ชิ้นขนาดกลาง อาจมีโซเดียมมากกว่า 600-800 มิลลิกรัม ซึ่งเกินกว่าครึ่งหนึ่งของปริมาณที่แนะนำต่อวันสำหรับผู้สูงอายุเลยนะ และหากย่างแล้วจิ้มน้ำจิ้มรสจัดอีกก็ยิ่งเพิ่มโซเดียมเข้าไปอีกเท่าตัว ผลลัพธ์ที่ตามมาคือ ความดันโลหิตสูงแบบเฉียบพลัน ภาวะน้ำเกิน บวมน้ำ เท้าบวม เสี่ยงหัวใจวายหรือเส้นเลือดในสมองแตก ไตทำงานหนักจนอาจเกิดไตวายเรื้อรัง 3. ไขมันแอบแฝงและแป้งแปรรูป ไส้กรอกไม่ได้ทำจากเนื้อล้วนๆอย่างที่หลายคนเข้าใจ เพราะในกระบวนการผลิตมักจะเติมไขมันหมู และแป้งมันสำปะหลังหรือแป้งข้าวโพดลงไปด้วย ไขมันหมูที่ไม่ระบุแหล่งที่มามักเป็นไขมันอิ่มตัว ที่ทำให้ระดับคอเลสเตอรอลสูงขึ้น และแป้งที่เติมลงไปไม่มีไฟเบอร์ แต่กลับเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้ง่ายทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงอย่างรวดเร็ว
ผู้สูงอายุที่มีโรคเบาหวาน ความดัน และไขมันในเลือดสูง จะได้รับผลกระทบโดยตรงทันที เช่น ระดับน้ำตาลในเลือดแปรปรวน ไขมันในเลือดสูงขึ้น เกิดอาการอ่อนเพลีย หัวใจเต้นผิดจังหวะ เสี่ยงต่อภาวะหลอดเลือดสมองตีบ 4. การย่างบนไฟแรงเท่ากับเพิ่มสารก่อมะเร็ง เมื่อไส้กรอกถูกย่างด้วยไฟแรงหรือไม่ จะเกิดปฏิกิริยาเคมีที่สร้างสาร HCA และ PAH ซึ่งเป็นสารพิษที่รู้จักกันดีในวงการวิทยาศาสตร์ว่า กระตุ้นการเปลี่ยนแปลงเซลล์ปกติให้เป็นเซลล์มะเร็ง ทำลาย DNA และยีนควบคุมการแบ่งเซลล์ เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งลำไส้ มะเร็งตับ มะเร็งกระเพาะอาหาร โดยเฉพาะกับผู้สูงอายุที่ระบบล้างสารพิษในร่างกายเริ่มเสื่อมถอยลง การสะสมของสารพิษเหล่านี้ในระยะยาว จึงเป็นภัยเงียบที่รุนแรงอย่างมาก 5. ภาวะการย่อยยาก ภาระหนักของระบบย่อยอาหาร ไส้กรอกที่ย่างจนสุกเกรียม จะมีเนื้อแน่น แข็ง และบางครั้งเคี้ยวยาก โดยเฉพาะไส้กรอกเยอรมันหรือไส้กรอกชีสที่มีความมันและเหนียว ผู้สูงอายุที่ระบบย่อยอาหารทำงานช้าลง จะย่อยไส้กรอกได้ไม่ดี ส่งผลให้ท้องอืด แน่นท้อง กรดไหลย้อน ท้องผูกเรื้อรัง กระเพาะอักเสบจากเศษเนื้อไม่ย่อย สรุป ไส้กรอกย่าง เท่ากับพิษร้ายในคราบของอร่อย ไส้กรอกย่างอาจดูน่ากินและเป็นของโปรดของใครหลายคน แต่สำหรับผู้สูงอายุแล้ว มันคือเนื้อย่างแปรรูปที่เต็มไปด้วยสารพิษ ไขมัน โซเดียม สารกันเสีย และความเสี่ยงโรคเรื้อรังมากมาย การหลีกเลี่ยงไส้กรอกย่างจึงเป็นหนึ่งในทางเลือกที่ดีที่สุด ในการปกป้องสุขภาพของผู้สูงวัย และลดภาระโรคที่อาจซ่อนตัวอยู่ในมื้ออาหารธรรมดา
หัวข้อที่ 3 หมูสามชั้นย่าง ความมันที่ทำลายหลอดเลือดผู้สูงวัย ทำไมหมูสามชั้นย่างถึงเป็นเมนูโปรดยอดนิยม หมูสามชั้นย่าง เป็นเมนูที่หลายคนยกให้เป็นอันดับหนึ่งของความฟินในการกินปิ้งย่าง เพราะเนื้อหมูส่วนท้องที่มีไขมันแทรกเป็นชั้นๆ เมื่อย่างจนสุกพอดี จะได้รสสัมผัสที่กรอบนอก นุ่มใน ชุ่มฉ่ำ มันละลายในปาก และยิ่งได้กลิ่นหอมของควันไฟ ยิ่งเพิ่มความน่ากินเป็นเท่าตัว ผู้สูงอายุจำนวนมากติดใจหมูสามชั้นเพราะเคี้ยวง่ายกว่าเนื้อแดง มีรสชาติมันเค็มกลมกล่อมทำให้อิ่มเร็ว และรู้สึกพึงพอใจในรสชาติ แต่ในความอร่อยนั้นกลับแฝงความเสี่ยงที่ร้ายแรงอย่างเงียบๆ โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุที่ระบบร่างกายเสื่อมถอยลงทุกปี อันตรายซ่อนอยู่ในหมูสามชั้นย่าง 1. ไขมันอิ่มตัวสูงมาก ตัวเร่งหลอดเลือดตีบ หมูสามชั้นมีไขมันอิ่มตัว หรือ saturated fat ในปริมาณสูง โดยเฉพาะส่วนหนังและชั้นไขมันหนาที่อยู่ระหว่างเนื้อ ไขมันอิ่มตัวจะทำให้ระดับคอเลสเตอรอลชนิดร้าย LDL ในเลือดเพิ่มสูงขึ้น ส่งผลให้เกิดการสะสมไขมันตามผนังหลอดเลือด หลอดเลือดแข็ง ตีบ และอุดตัน เพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจขาดเลือด นำไปสู่โรคหลอดเลือดสมอง หรือหัวใจวายเฉียบพลัน สำหรับผู้สูงอายุที่มีประวัติคอเลสเตอรอลสูง หรือโรคความดันโลหิต หมูสามชั้นย่างจึงเป็นของต้องห้ามอย่างแท้จริง 2. พลังงานสูง แต่อิ่มไม่นาน เร่งโรคเบาหวาน และอ้วนลงพุง หมูสามชั้น 100 กรัม ให้พลังงานมากกว่า 500 กิโลแคลอรี่ หากย่างแล้วกินทั้งเนื้อและหนัง โดยไม่ลดไขมันออกก่อน จะได้รับพลังงานแบบพุ่งพรวด โดยเฉพาะเมื่อกินกับข้าวเหนียวหรือแป้ง ร่างกายผู้สูงอายุที่เผาผลาญพลังงานได้น้อยลง จะเก็บสะสมไขมันไว้แทน ส่งผลให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น เกิดภาวะไขมันพอกตับ ระดับน้ำตาลในเลือดไม่คงที่ เสี่ยงต่อเบาหวานชนิดที่ 2 เพิ่มความดันในช่องท้องและรอบหัวใจ แม้จะกินแค่วันละ 1-2 ชิ้น แต่ถ้ากินบ่อยๆ ร่างกายจะสะสมไขมันเร็วมาก และทำให้อ้วนลงพุงได้ง่าย 3. สารพิษจากการย่างไหม้สร้างมะเร็งแบบช้าๆ หมูสามชั้นที่ถูกย่างจนกรอบจะเกิดปฏิกิริยาไหม้ของไขมัน ซึ่งทำให้เกิดสารพิษ 2 ชนิดหลักคือ สารทั้งสองชนิดนี้ถูกระบุโดย WHO ว่าเป็นสารก่อมะเร็งในมนุษย์ โดยเฉพาะในอวัยวะที่สัมผัสโดยตรง เช่น มะเร็งตับ มะเร็งลำไส้ มะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งตับอ่อน ผู้สูงอายุที่ระบบกำจัดสารพิษในร่างกายเริ่มช้าลงอยู่แล้ว จะไม่สามารถขับสารเหล่านี้ออกได้ดีเท่าเดิม ทำให้เกิดการสะสมสารพิษในตับ และเสี่ยงต่อภาวะตับแข็งในระยะยาว 4. โซเดียมและเครื่องปรุง ภาระหนักของไต หมูสามชั้นย่างมักผ่านการหมักด้วยซีอิ๊ว ซอสหอยนางรม น้ำตาล เกลือ ผงปรุงรส เครื่องปรุงเหล่านี้มีโซเดียมสูงมาก ทำให้ร่างกายต้องขับออกผ่านทางไต หากผู้สูงอายุมีไตที่ทำงานช้าลงอยู่แล้ว จะเกิดอาการบวมน้ำ มือเท้าบวม หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ ปัสสาวะน้อย เสี่ยงต่อภาวะไตวายเฉียบพลันได้ นอกจากนี้การกินอาหารเค็มบ่อยๆ ยังทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นเรื่อยๆ แบบไม่รู้ตัวอีกด้วย 5. ความมันที่ลื่นไหลแต่ย่อยยาก หมูสามชั้นแม้จะเคี้ยวง่าย แต่ไขมันในเนื้อจะเคลือบกระเพาะทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานหนัก โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่น้ำย่อยและเอนไซม์ในกระเพาะลดลง ผลลัพธ์คือ ท้องอืด แน่นท้อง กรดไหลย้อน เรอเปรี้ยว จุกเสียดหลังมื้ออาหาร ยิ่งกินมื้อเย็นหรือกินก่อนนอน จะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะหยุดหายใจขณะหลับในผู้สูงอายุได้อีกด้วย สรุป หมูสามชั้นย่างเท่ากับ ความอร่อยที่ต้องจ่ายด้วยสุขภาพ
หมูสามชั้นย่างอาจจะดูเหมือนเป็นของอร่อยธรรมดา แต่ความจริงแล้วมันคือศัตรูเงียบของหลอดเลือด หัวใจและตับ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่มีระบบเผาผลาญช้าลง การย่อยไขมันลำบาก และโรคประจำตัวที่ซ่อนอยู่ ไขมันในหมูสามชั้นจึงไม่ใช่แค่เพิ่มความอ้วน แต่เป็นตัวเร่งให้เกิดโรคเรื้อรังหลายระบบพร้อมๆ กันแบบไม่รู้ตัว การหลีกเลี่ยงหมูสามชั้นย่าง หรือเปลี่ยนไปกินเนื้อสัตว์ไขมันต่ำ เช่น อกไก่ ปลา หรือเต้าหู้ย่างแทน จะช่วยลดภาระต่อหัวใจและหลอดเลือดได้มาก และยังช่วยให้ผู้สูงอายุมีชีวิตยืนยาวอย่างมีคุณภาพอีกด้วย
หัวข้อที่ 4 ตับย่าง แหล่งสะสมสารพิษในสัตว์ ที่คนไม่ควรมองข้าม ทำไมตับย่างถึงดูเหมือนไม่อันตราย ตับย่างถือเป็นอาหารยอดนิยม โดยเฉพาะตามร้านปิ้งย่างริมทาง และอาหารอีสานแบบพื้นบ้าน รสชาติของตับนั้นเฉพาะตัว มันเล็กน้อย เขียวหนึบ รสเข้มข้น และมีกลิ่นหอมเมื่อย่างด้วยไฟแรง อีกทั้งยังถูกเชื่อว่าเป็นอาหารที่มีธาตุเหล็ก และวิตามิน B2 สูง ซึ่งดีต่อเลือด ผู้สูงอายุหลายคนจึงเข้าใจว่าตับย่างมีประโยชน์ และรับประทานเป็นประจำ โดยเฉพาะคนที่มีอาการเวียนหัว หน้ามืด หรือเลือดจาง แต่ความจริงที่น่าตกใจคือ ตับย่างมีอันตรายมากกว่าที่หลายคนเข้าใจ โดยเฉพาะเมื่อนำมาย่างไฟแรง กินบ่อย และยิ่งอันตรายอย่างมากสำหรับผู้สูงอายุ อันตรายซ่อนอยู่ในตับย่าง 1. ตับ เท่ากับอวัยวะสะสมสารพิษของสัตว์ ตับในร่างกายสัตว์ มีหน้าที่กรองสารพิษ สารเคมี ยา และของเสียต่างๆ ที่เข้าสู่ร่างกาย ไม่ว่าจะเป็น ยาฆ่าเชื้อ ยาปฏิชีวนะ ฮอร์โมนเร่งโต โลหะหนัก เช่น สารหนู ปรอท ตะกั่ว สารพิษจากอาหารสัตว์ สารพิษเหล่านี้จำนวนมากไม่สามารถขับออกได้หมดทันที แต่จะสะสมอยู่ในเซลล์ตับ แม้ว่าตับจะยังดูสด แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใน คือสารตกค้างที่ร่างกายมนุษย์ไม่ควรได้รับซ้ำๆ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่กำลังมีภูมิคุ้มกันต่ำ ผลลัพธ์ที่อาจเกิดขึ้น ตับอักเสบเรื้อรัง ไตต้องทำงานหนักในการขับของเสียซ้ำซ้อน สะสมโลหะหนักในร่างกายจนเกิดภาวะพิษเรื้อรัง เสี่ยงต่อโรคตับแข็งหรือมะเร็งตับได้ 2. ธาตุเหล็กสูง เท่ากับดี แต่เสี่ยง
แม้ว่าตับจะมีธาตุเหล็กและวิตามิน B2 สูง ซึ่งมีประโยชน์ในการสร้างเม็ดเลือดแดง แต่หากบริโภคมากเกินไป โดยเฉพาะจากแหล่งไม่สะอาด จะส่งผลตรงกันข้าม ผู้สูงอายุที่รับธาตุเหล็กจากตับมากเกินไป อาจเผชิญภาวะฮีโมโครมาโทซิส หรือภาวะเหล็กเกินในเลือด ทำให้ตับอักเสบ กล้ามเนื้อหัวใจเสื่อม เพิ่มภาระของหัวใจและระบบไหลเวียนเลือด กระตุ้นการเกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ และหัวใจล้มเหลวได้ นอกจากนี้ธาตุเหล็กสูงยังเป็นอาหารชั้นดีของอนุมูลอิสระ ซึ่งเร่งการเสื่อมของเซลล์ และเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งได้เช่นกัน 3. การย่างด้วยไฟแรง เท่ากับสร้างสารก่อมะเร็งทันที เมื่อย่างตับจนไหม้หรือเกรียม จะเกิดสาร HCA ซึ่งเป็นสารที่เกิดจากโปรตีนในเนื้อ เมื่อตอบสนองกับความร้อนสูง ตับมีปริมาณโปรตีนและไขมันสูง ดังนั้นเมื่อโดนไฟแรง จะสร้างสารพิษในระดับสูงกว่าปกติ และเพิ่มความเสี่ยงของมะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งตับอ่อน ทำให้ตับต้องทำงานหนักมากขึ้นในการกำจัดสารพิษ เสี่ยงต่อตับอักเสบเรื้อรังที่นำไปสู่มะเร็งตับได้เช่นกัน 4. โซเดียมจากการหมักและเครื่องปรุงรส ตับที่นำมาย่างมักผ่านการหมักหรือปรุงรสด้วยซีอิ๊ว น้ำปลา ผงปรุงรส น้ำตาล การหมักแบบนี้ทำให้เกิดโซเดียมสูง ซึ่งส่งผลร้ายโดยตรงกับผู้สูงอายุที่มีปัญหาไต ความดันโลหิต หรือโรคหัวใจ ผู้สูงอายุที่รับโซเดียมมากเกินไป จะมีอาการ หัวใจเต้นผิดปกติ ปวดหัว คลื่นไส้ บวมที่เท้า มือ เสี่ยงต่อภาวะไตล้มเหลวได้ 5. เสี่ยงต่อการติดเชื้อหากย่างไม่สุก ตับเป็นอวัยวะที่บอบบาง และเสี่ยงต่อการปนเปื้อนของเชื้อโรคได้ง่าย หากย่างไม่สุกทั่วถึงหรือสุกเพียงผิวหน้า อาจมีเชื้อโรคหลงเหลือ เช่น เชื้อแบคทีเรียในตับหมู พยาธิใบไม้ตับ เชื้อซัลโมเนลลา เชื้ออีโคไล การกินตับย่างไม่สุกในผู้สูงอายุ อาจทำให้เกิดท้องเสียรุนแรง อาเจียน ไข้สูง ภาวะช็อกจากการติดเชื้อในกระแสเลือด หรือเซปซิส สรุป ตับย่าง ของอร่อยที่ควรหลีกเลี่ยงโดยเฉพาะผู้สูงอายุ แม้ว่าตับจะเป็นแหล่งของสารอาหารสำคัญ แต่ในความเป็นจริง ตับคือศูนย์รวมของสารพิษในร่างกายสัตว์ และเมื่อผ่านกระบวนการย่างไฟแรง ก็กลายเป็นแหล่งสารก่อมะเร็งโดยสมบูรณ์ ยิ่งสำหรับผู้สูงอายุที่ระบบย่อย การขับสารพิษ และระบบภูมิคุ้มกันเริ่มเสื่อมลงทุกปี การกินตับย่างเป็นประจำ ยิ่งเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพรุนแรงโดยไม่รู้ตัว การหลีกเลี่ยงตับย่าง และหันไปเลือกโปรตีนสะอาด ย่อยง่าย ปรุงแบบต้มหรือนึ่งแทน จะช่วยป้องกันโรคร้าย และยืดอายุให้ยืนยาวขึ้นอย่างมีคุณภาพมากขึ้น
หัวข้อที่ 5 ไก่ย่างหนังกรอบ แหล่งไขมันแฝง เสี่ยงเบาหวาน หัวใจ ไขมันพอกตับ ทำไมผู้สูงอายุถึงชอบกินไก่ย่าง ไก่ย่างถือเป็นหนึ่งในอาหารที่คนไทยทุกภาคทุกวัยชื่นชอบ โดยเฉพาะไก่ย่างหนังกรอบ ที่ย่างบนเตาถ่านจนกลิ่นหอมยั่วใจ ผู้สูงอายุก็มักมองว่าไก่ย่างเป็นเนื้อที่ปลอดภัย และไขมันน้อยกว่าเนื้อแดง จึงเลือกกินเป็นประจำ เช่น ไก่ย่างติดหนัง สะโพกย่าง ตะโพกไก่ ปีกไก่ย่าง หรือแม้แต่หนังไก่ล้วนๆย่างจนกรอบ แต่ในความเข้าใจผิดนั่นเองที่ทำให้ผู้สูงอายุตกอยู่ในความเสี่ยงโดยไม่รู้ตัว เพราะจริงๆ แล้วไก่ย่างติดหนัง โดยเฉพาะแบบกรอบๆหอมๆนั้น แฝงไขมันอิ่มตัว และสารพิษจากการย่างสูงมากกว่าที่หลายคนคิด อันตรายของไก่ย่างหนังกรอบที่ซ่อนอยู่ 1. ไขมันอิ่มตัวและคอเลสเตอรอลจากหนังไก่ หนังไก่คือแหล่งไขมันอิ่มตัวที่เข้มข้นที่สุดในเนื้อไก่ทั้งหมด แม้จะย่างด้วยความร้อนสูงจนหนังกรอบ แต่ไขมันไม่ได้หายไป มันเพียงแค่เปลี่ยนรูปเป็นไขมันชนิดที่ดูไม่มันเท่านั้น ผลกระทบต่อผู้สูงอายุ เพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดร้าย LDL ลดคอเลสเตอรอลชนิดดี HDL เร่งการเกิดหลอดเลือดแข็งและตีบตัน เพิ่มความเสี่ยงต่อหัวใจขาดเลือดและหัวใจวายเฉียบพลัน ในหลายกรณี ผู้สูงอายุที่กินหนังไก่ย่างเป็นประจำ อาจมีภาวะไขมันพอกตับโดยไม่รู้ตัว เพราะไขมันไปสะสมในตับและอวัยวะภายในช้าๆ 2. โปรตีนถูกเผาไหม้เท่ากับสารก่อมะเร็งซ่อนอยู่ เมื่อไก่ติดหนังโดนไฟแรง ไขมันที่ละลายออกมาและหยดลงเตาไฟ จะเกิดควันและเปลวไฟที่ลุกขึ้นมาบนเนื้อทำให้เกิดสารเฮเทโรไซคลิกอามีน ได้แก่ ไอคิวอามีน เฟลาอามีน และมีไอคิวอามีน สารพิษเหล่านี้คือตัวเร่งมะเร็งที่อันตรายมาก โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ และระบบขจัดสารพิษเสื่อมถอย สารพิษเหล่านี้จะสะสมในตับ ลำไส้ และทางเดินอาหาร ก่อให้เกิดมะเร็งตับ มะเร็งลำไส้ มะเร็งกระเพาะอาหาร ตับอักเสบเรื้อรังในระยะยาว 3. การหมักไก่ เท่ากับแหล่งโซเดียมที่มองไม่เห็น หลายร้านมักหมักไก่ก่อนย่างด้วยซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำปลา น้ำตาล ผงชูรส การหมักแบบนี้เพิ่มรสชาติให้อร่อยกลมกล่อม แต่ก็แฝงด้วยโซเดียมระดับสูง ซึ่งทำให้ความดันโลหิตสูง ไตทำงานหนัก เกิดอาการบวมน้ำ เสี่ยงต่อไตวายเรื้อรังในระยะยาว โดยเฉพาะหากไก่ย่างมาพร้อมน้ำจิ้มแจ่วหรือน้ำจิ้มสูตรเค็มจัด ก็ยิ่งทำให้ได้รับโซเดียมเกินไปหลายเท่าในมื้อเดียว
4. แหล่งซ่อนพลังงานที่ทำให้อ้วนโดยไม่รู้ตัว แม้ไก่จะเป็นเนื้อไม่ติดมัน แต่เมื่อกินติดหนังและผ่านการหมักรสหวานมันเค็ม ก็จะกลายเป็นแหล่งพลังงานที่สูงกว่าที่คิด ไก่ย่างติดหนังเพียง1ชิ้นขนาดฝ่ามือ อาจให้พลังงานเกิน 300-400 กิโลแคลอรี่ โดยเฉพาะหากกินพร้อมข้าวเหนียวและน้ำจิ้ม ผู้สูงอายุที่ร่างกายเผาผลาญได้ช้า จะเกิดภาวะอ้วนลงพุง เบาหวานชนิดที่ 2 ไขมันในเลือดสูง ความดันพุ่งสูงฉับพลัน 5. โปรตีนไหม้เท่ากับย่อยได้ยากทำให้แน่นท้อง ท้องอืด หนังไก่ย่างกรอบๆมักย่อยได้ยากกว่าส่วนอื่น เพราะโปรตีนและไขมันถูกความร้อนเปลี่ยนโครงสร้าง ผู้สูงอายุที่กินมากจะมีอาการท้องอืด จุกแน่น กรดไหลย้อน รู้สึกเหนื่อย เพลีย และหลับไม่สนิท โดยเฉพาะหากกินตอนกลางคืนหรือก่อนนอน จะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะหยุดหายใจขณะหลับ ซึ่งอันตรายถึงชีวิต สรุป ไก่ย่างหนังกรอบจากของโปรดกลายเป็นภัยเงียบ แม้ว่าไก่ย่างจะดูเหมือนเป็นเมนูที่เบาปลอดภัย แต่หากกินติดหนัง ย่างจนไหม้และปรุงรสจัด มันก็กลายเป็นอาหารที่เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังในผู้สูงอายุแบบน่ากลัว เพราะแฝงด้วยไขมันอิ่มตัว สารพิษจากการย่าง และโซเดียมเกินขนาด ผู้สูงอายุควรเลือกกินไก่ไม่ติดหนัง ย่างพอสุก หรือเปลี่ยนเป็นต้ม นึ่ง อบ แบบไม่ปรุงรสจัด จะลดความเสี่ยงได้มหาศาล ดูตรงนี้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้คือ 5 เนื้อปิ้งย่างที่ดูเหมือนธรรมดา แต่ซ่อนอันตรายที่ร้ายแรง โดยเฉพาะกับผู้สูงอายุที่เรารัก บางคำอาจอร่อยได้ แต่หากแลกมากับความเสี่ยงของชีวิต มันก็คงไม่คุ้มเลยใช่ไหมครับ อย่าลืมนะครับ การดูแลสุขภาพของคนที่เรารัก ไม่ใช่แค่พาไปหาหมอ แต่คือการเลือกอาหารที่ปลอดภัยทุกมื้อที่ท่านกิน เพราะชีวิตดีเริ่มต้นจากจานอาหารที่เราวางตรงหน้า ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆ ที่อาจช่วยยืดชีวิตของพ่อแม่ ปู่ย่าตายายได้อีกหลายปี แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ด้วยรักและห่วงใยจากใจของทีมงานเรา สวัสดีครับ